ว่านไฉคุกเข่าขออายกมลเนตรแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศป่าไม้ที่เขียวขจีนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยละค่ะสำหรับสาวอายกมลเนตรและนักร้องยูทูบเบอร์หนุ่มอย่างว่านไฉทั้งสองเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมาตลอดที่คบหาดูใจกันนะคะก็มักจะมีโมเมนต์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างมากมายกับล่าสุดทั้งสองตัดสินใจใช้ชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางบรรยากาศสีเขียวขจีของป่าไม้ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โดยทางด้านฝ่ายชายเขียนแคปชั่นว่าอายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดชื่นในทุกๆเช้าทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนหนึ่งให้ดีที่สุดทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมาทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินทางเพียงแค่คนเดียวอีกแล้วแต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆที่อยู่เคียงข้างตลอดแต่งงานกันนะในเวลาต่อมาฝ่ายหญิงเองเขียนแคปชั่นว่าตื่นเต้นพิมพ์อะไรไม่ถูกตั้งสติโอเคแต่งรูปด้วยแต่งงานด้วยแต่ไม่ให้โอกาสฉันแต่งตัวแต่งหน้าเลยแม่งานนี้ทางทีมงานเองเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับทางคู่ด้วยค่ะ